ไม่มีใครคาดหวังให้คุณเป็นอะไร ไม่มีใครรอให้คุณตอบแชท ไม่มีใครจับตาดูว่าคุณจะคิดเห็นอย่างไร ช่วงเวลานั้นคุณรู้สึกโล่งขึ้นไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือสัญญาณของคนที่เริ่มเคารพขอบเขตของตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดว่า คนที่เลือกอยู่คนเดียวคือคนที่ไม่มีใครเอา แต่ความจริงคือ พวกเขาเคยเอาคนอื่นใส่ใจมากเกินไป จนลืมดูแลตัวเอง เคยให้โอกาสซ้ำๆกับคนที่ไม่รักษาโอกาสนั้น เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียว จนวันหนึ่ง ใจมันบอกว่า พอแล้ว เมื่อชีวิตคัดกรอง คนที่ยังอยู่จะเหลือน้อยมาก แต่คนที่เหลือจะเป็นคนที่คุณไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องพิสูจน์ แค่อยู่เฉยๆก็รู้สึกเป็นตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่ต่อให้คุณอยู่คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ คุณกลับไม่รู้สึกว่างเปล่าเหมือนเมื่อก่อน ความสุขของการอยู่คนเดียวไม่ใช่ความสุขที่ดัง มันไม่ต้องอวดใคร มันไม่ต้องโพสต์ มันเป็นความสุขที่เงียบ แต่มั่นคง เป็นความสุขที่ไม่ผูกกับใคร ไม่ขึ้นกับอารมณ์ของคนอื่น และไม่สั่นคลอนง่ายๆ เมื่อโลกภายนอกวุ่นวาย บางคนถามว่า แล้วเราจะไม่เหงาเลยหรือ คำตอบคือ เหงา แต่เป็นความเหงาที่ไม่ทรยศตัวเอง เหงา แต่ไม่ต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่บั่นทอนใจ เหงา แต่ยังรู้สึกปลอดภัยกับตัวเอง ซึ่งดีกว่าการไม่เหงาเลย แต่ต้องแลกด้วยการทำร้ายใจตัวเองซ้ำๆ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เพื่อนลดลง สังคมแคบลง และวันหยุดของคุณเงียบขึ้น อย่ารีบตัดสินว่าชีวิตคุณกำลังถอยหลัง บางทีมันอาจกำลังพาคุณเข้าใกล้แก่นแท้ของตัวเองมากขึ้น ใกล้พื้นที่ที่คุณไม่ต้องแสดงบทบาทใดๆ และไม่ต้องขอโทษที่เป็นตัวเอง การอยู่คนเดียวไม่ใช่จุดจบของความสัมพันธ์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับใจ ซื่อสัตย์กับพลังงานชีวิต และซื่อสัตย์กับคำว่าคนที่ใช่